ไหนๆทำท่าชะเลืองชำเลืองตามองสิ
It's the motherfucking D O double G.
แจกกระเป๋าค่ะ
เอ็ม จีลพบุรีสวัสดีครับ
จีลพบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ วันนะครับ
เฟรมค่ะ
แจ็คครับ
แค่แวะผ่านมานะครับที่บูธของเรานะครับ ก็รับถุงผ้า เอ็ม จี น่ารักแบบนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูโปรโมชั่นที่บูธ เอ็ม จี กันค่ะ
วันนี้นะครับ เอ็ม จี ห้า ของเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจากราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พิเศษนะครับเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรามีแคมเปญให้กับลูกค้านะครับ คุณลูกค้านะครับรับบัตรน้ำมันมูลค่าอีก หนึ่งหมื่น บาททันทีเลยครับผมสำหรับ เอ็ม จี ห้า ครับผม
พบกับโปรโมชั่นแรงๆ โดนๆ นะครับ กับ เอ็ม จี แซด เอส ในราคาพิเศษ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับบัตรน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาท และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกรุ่นครับ
New เอ็ม จี โฟร์ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ยพิเศษสุด หนึ่งจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ และฟรีบัตรชาร์จไฟ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และพรบนะคะ